คันนี้ Mercedes-Benz CLS 350 W219 คันนี้มีดีอย่างไร คันนี้รถเนี่ย part เคนสไตล์แท้คันเดียวในไทยแสนกว่าบาท นะฮะ ล้อ BC Force 2 ชิ้นพร้อมยาง ต้องมี 200,000 กว่าบาท เบรก AMG ตรงรุ่นนะครับ หน้าหลังครบหมด 200,000 กว่าบาท รถเป็นสีดำเดิมจากโรงงาน คันนี้ภายในใหม่กิฟให้ดูภายในใหม่กิฟผม maintenance ที่อู่ช่างเดชไปอีกแสนกว่าบาท ทุกอย่างเปลี่ยนหมด มือโป่งมือเปิดเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะทำใหม่หมด แล้วก็คันนี้ทำเป็น Black Series ทั้งหมดเลยก็คือเป็น Black Edition ทุกอย่างเป็นสีดำหมด คันนี้ขายไม่รวมเลขทะเบียนพศ300 ทุกกรณีนะฮะ เป็นเลขของผมเอง แล้วก็เครื่องเสียงทำที่ Audio Lab หรืออะไรสักอย่างเนี่ย เจ้าของเก่าทำมาประมาณ 200,000 กว่าบาท Focal ทั้งคัน นะฮะ 200,000 กว่าบาท คันนี้ช่วงล่างเป็น Bilstein B14 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด B12 หรือ B14 นั่นแหละนะฮะ ครบหมด ช่วงล่างทำหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเกรดโช้คที่ 44 Factory ให้อีกหนึ่งรอบนะฮะ คันนี้ราคา 899,000 บาท ราคาต่อรองได้ ซื้อเงินสดขายได้ขายเลย